สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอา เพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ที่นอร์เวย์ก็ประมาณสองโมงเช้าค่ะ วันนี้อากาศดี ก็เลยจะมาอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ดูนะคะ ผักค่ะ กำลังจะสวย กำลังสวย แล้วก็ปลูกใส่กระถางหมดแล้วค่ะ มีพวกกวางตุ้ง ผักบุ้งผักชี แล้วก็ที่หว่านที่ทำยังไม่เสร็จ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วค่ะ แต่ยังลงแปลงยังไม่หมดค่ะ ก็ปลูกสารพัดเลยค่ะ <coughs> ปลูกทุกอย่างลองผิดลองถูก เพราะว่าเพิ่งมีบ้านปลูกผักครั้งแรกค่ะ ก็จะมีอันนี้บวบ บวบที่นี่ค่ะ ภาษานอร์เวย์เขาก็เรียกสควอชค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ ปีนี้แทบจะไม่ได้มาเพาะเมล็ดพันธุ์เองมีแต่ซื้อ ก็ลงทุนเยอะพอสมควร อันนี้ก็พริกปาปริก้า อันนี้ก็พริกหยวก อันนี้ก็หว่านพวกผักชีลาว ผักชีไทยยังไม่ขึ้นเลยค่ะ หว่านตั้งนานแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นหว่านผักบุ้งค่ะ แล้วก็มีพริกสองต้น อันนี้ก็โหระพา แต่พริกเขาก็ออกลูกใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ <coughs> พริกนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ ได้เก็บลูกแดงๆเข้าหลายรอบแล้วค่ะ เห็นไหม ติดลูกเล็กๆเยอะอยู่ค่ะ แตงกวาก็ซื้อมาเพิ่มอีกค่ะ แตงกวาที่นี่ เพราะแตงกวาบ้านเราเหมือนจะไม่โต ก็เลยเอาที่แตงกวาที่นี่มาสำรอง ถั่วก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ต้องรอดูต่อไปค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อากาศไม่รู้ว่าร้อนหรือหนาว หรือว่ายังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็รอดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ ยังมีเวลาอีกประมาณสามเดือนของอากาศร้อนนอร์เวย์ แล้วก็จะพาออกไป <coughs> ดูดอกไม้สวยๆ แล้วก็ทำการปลูกเสร็จแล้วดอกไม้ แต่สลัดยังปลูกยังไม่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ สลัดก็ยังทำที่ปลูกยังไม่เสร็จ เอาไว้ข้างนอกเพราะว่าเขาชอบอากาศเย็นๆสลัด กะว่าจะทำที่ปลูกข้างๆนี่ค่ะ บรรยากาศรอบนอกท้องฟ้าแจ่มใส วันนี้ ปลอดโปร่งจากเมฆ บรรยากาศเช้าๆสดชื่นตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เพื่อมาอยู่ในบ้านปลูกผักค่ะ บรรยากาศรอบนอก เย็นสบายสดชื่นมากเลยค่ะ เสียงนกร้อง มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แปลงดอกไม้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หลายพันหลายสีหลายรูปแบบ มีแต่สีสันทั้งนั้น เพื่อนๆที่ชอบคลิปวิดีโอก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิป ให้ชมอีกต่อๆไป ก็ ใครที่อยากคอมเมนต์ หรือ อยากแนะแนวทางอะไรก็คอมเมนต์ หากันได้ สวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วชื่นใจ กับบรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวพอพาดูอากาศรอบบ้านอีกนะคะ เหมือนเดิมแต่ท้องฟ้าแจ่มใส พาไปดูหลังบ้าน <coughs> หลังบ้านก็ไม่มีอะไร หวานไว้ดอก ดาวเรืองไม่รู้จะขึ้นไหม รอดูค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะ ก็คงจะขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ คนไทยในนอร์เวย์ คนไทยต่างแดนในนอร์เวย์ แม่น้องวีกี้ค่ะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ